สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนครับ กลับมาพบกับคุณครูต้อม ในห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณกันนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันหน่วยที่สอง เรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ในคลิปนี้เราเข้าสู่หัวข้อสนุกกับการเขียนโปรแกรมแล้วนั่นเองครับนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในเรื่องของสนุกกับการเขียนโปรแกรม ไปรู้จักวิธีการเขียนโปรแกรมกันนั้น นักเรียนต้องรู้จักตัวชี้วัดก่อนครับ ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้คือ ว สี่จุดสอง ป สามทับสอง การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมครับ เรามาเริ่มสนุกกับการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับนักเรียน นักเรียนทราบไหมครับว่าในปัจจุบันเครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมีมากมายเลยทำให้ผู้ที่เริ่มต้นในการเขียนโปรแกรม สามารถฝึกเขียนโปรแกรมได้ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ และได้รู้จักกันในวันนี้นะครับ มีเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ scratch ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู และเว็บไซต์ makecode ดอท microbit ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองครับ และสำหรับเว็บไซต์ที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันในวันนี้ ก็จะเป็นเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองนะครับ หน้าตาของเว็บไซต์โค้ดก็จะเป็นหน้าตาแบบที่อยู่บนหน้าจอที่นักเรียนเห็นตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกมเป็นด่านให้นักเรียนได้ฝึกการเรียนรู้ให้วัตถุเนี่ยเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ เก็บวัตถุต่างๆนะครับ ตามที่โปรแกรมต้องการนะครับ เมื่อนักเรียนกดเริ่มก็จะเป็นการรันให้ตัว ละครนะครับ หรือวัตถุเนี่ยเดินตามเส้นทางนะครับ หรือ ทำตามคำสั่งที่นักเรียนได้ลากเครื่องมือไปวางไว้ในพื้นที่ของโปรแกรมนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดู เว็บไซต์ต่อไปนั่นก็คือเว็บ scratch ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู ในเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นการเขียนโปรแกรมเช่นเดียวกันครับ แต่จะเป็นการสร้างฉากละครหรือเป็นการสร้างตัวละคร อาจจะเป็นให้ตัวละครเดินไปเดินมาหรือให้ตัวละครพูดได้นั่นเองนะครับ ต่อไป เว็บไซต์ makecode ดอท microbit ดอท โอ อาร์ จี ก็จะเป็นการ ควบคุมแผงวงจรที่มีให้นะครับ โดยการเขียนคำสั่งบนหน้าจอนะครับ แล้วก็ใช้แผงวงจรนะครับ โดยมี สาย ยู เอส บี ในการควบคุมนะครับ ในการเชื่อมต่อนะ สามารถที่จะ ทำให้ ไฟบนแผงบนบนแผงเนี่ยนะครับ สามารถกระพริบได้ตามที่เราต้องการ อาจจะเพิ่มเสียงได้นะครับ ตามที่เราต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละเว็บไซต์นะครับ เรามาดูการเขียนโปรแกรมด้วยการใช้เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับนักเรียนสามารถพิมพ์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ได้เลย วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกนักเรียนก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ อาจจะเป็น Google Chrome นะครับ ก็ได้ ถ้าอยู่ในในแท็บเล็ตนะครับ หรือใน iPad ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ หรืออาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในโน้ตบุ๊กหรือในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ อาจจะเป็น Chrome หรืออาจจะเป็น Internet Explorer หรืออาจจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ตัวอื่นนะครับ ที่เราถนัดก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Google Chrome หลังจากนั้นครับให้เราค้นหานะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า code dot org นะครับอ่ะเราเราเจอ code dot org เดี๋ยวนะ พิมพ์ code dot org นะครับอาจเจอละ code dot org นะครับ เราก็คลิกไปเลยปั๊บนะครับ หลังจากนั้นก็จะเด้งเข้ามาในหน้าต่างของเอ่อเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ซึ่งเมื่อเด้งมาสู่หน้าต่างของเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้นักเรียนเลือกภาษาให้นักเรียนเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนลากลงมานะครับ แล้วสังเกตตรงคำว่านักเรียนนะครับ ตรงคำว่านักเรียน ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง ตรงคำว่านักเรียนครับอ่าก็จะเข้าสู่หน้าต่างนะครับ ของการเขียนโปรแกรมในระดับของนักเรียนนะครับ ซึ่งก็จะมีหลักสูตรต่างๆนะครับ ให้นักเรียนได้ทดลองเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กันนะครับ ในคลิปนี้ครูจะให้นักเรียนเลือกไปที่คอร์สสองสำหรับอายุ หกถึงสิบแปด ปีนะครับให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยในคอร์สสองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่คอร์สสองแล้วนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับให้นักเรียนที่สามารถอ่านได้และมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมมาก่อน ในที่นี้นักเรียนยังไม่มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับ ครูจะเลือกบทเรียนที่แปดนะ เรื่องผึ้งหรือ loop นะครับ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ทีนี้ให้นักเรียนไปคลิกเลือกที่ด่านที่หนึ่งนะครับ คลิกลงไปเลย ด่านที่หนึ่งนะ เมื่อคลิกเลือกด่านที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมา ต้อนรับนักเรียนนะครับ ผึ้งจะเข้ามาต้อนรับนักเรียนเลย ทักทายว่าสวัสดีฉันคือผึ้ง คุณสามารถช่วยฉันเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เหล่านี้ได้ไหมนะครับ เราคลิกตกลงครับได้นะ หลังจากนั้นเรามาดูนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตารางของอ วัตถุที่เราจะ สั่งให้ทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในแต่ละด่านก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป ช่องต่อไปนะครับก็จะเป็นกล่องเครื่องมือซึ่งจะมี แถบเครื่องมือนะครับต่างๆ ให้นักเรียนได้ทดลองใช้กันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ทำงานนะครับ เป็นพื้นที่เปล่าๆสำหรับนักเรียนที่สามารถเขียนโค้ดเองได้ ถ้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นสามารถเขียนโค้ดเองได้นักเรียนก็คลิกเลือกแสดงโค้ดนะครับ ตรงนี้นั่นเองอ่ะตอนนี้เรายังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำอยู่ด้านบน ถ้าหากนักเรียนทำผิดเนี่ย ก็จะมีคำแนะนำมาจากผึ้งว่าควรจะ ทำไปในทิศทางไหนนั่นเองครับ ทีนี้ เรามาวิเคราะห์อัลกอริทึมกันก่อนว่าใน เกมนี้เนี่ยนะครับ ครูต้องการให้ผึ้งเดินไปข้างหน้าเพื่อเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ทั้งสองจุดเลย นะครับ อันดับแรกเลยเราต้อง เริ่มต้นแล้วเดินมาหนึ่งก้าวใช่ไหมครับ ถึงหรือยังเอ่ยยังก้าวที่สองถึงแล้ว หลังจากนั้นให้เก็บ น้ำหวาน หลังจากนั้นเดินอีกหนึ่งก้าวก็ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ เดินอีกหนึ่งก้าวแล้วก็ทำไมครับ เก็บ เก็บน้ำหวานนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ ลักษณะดูลักษณะนักเรียนจะดูรู้เลยว่าลักษณะนี้เนี่ยเป็นการทำซ้ำใช่ไหมครับ เหมือนที่เราเคยเรียนมาเลย ถ้าหากมันซ้ำกันสองเหมือนกันเลยสองครั้ง แสดงว่าเราสามารถที่จะทำซ้ำได้สองครั้งถูกต้องไหมครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมแบบแรกก่อน ก็คือรันไปตามลำดับเลยนะครับอ่ะ สังเกตนะครับในพื้นที่ทำงาน โปรแกรมจะบอกไว้เลยว่าในพื้นที่ทำงาน ในหน้านี้ ควรจะมีแค่เจ็ดบล็อก หรือควรจะมีแค่เจ็ดขั้นตอนนะครับ รวมถึง ตัวสัญลักษณ์แรกด้วยก็คือเมื่อเรียกใช้งานนับเป็นหนึ่งบล็อกนะครับอ่ะ เมื่อกี้เราตั้งอัลกอริทึมไว้ว่าหนึ่งคือเดินไปข้างหน้า สองคือเดินไปข้างหน้า และสามทำอะไรครับ เก็บน้ำหวานอ่ะ ต่อไป เดินไปข้างหน้า แล้วก็ เดินไปข้างหน้า เอาต่อให้ได้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วก็ทำไมเอ่ย เก็บน้ำหวาน ทีนี้เราอยากรู้ว่าผึ้งเนี่ยสามารถเดินไปตามที่เราสั่งจริงหรือไม่นะครับ กดเริ่มต้นครับ แล้วดูเลย เป็นอย่างไรครับ เห็นไหม ถ้าเราเขียนโปรแกรมถูกนะครับ ก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมา แสดงความยินดี คุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จนะครับ คุณเพิ่งเขียนรหัสได้แค่หกบรรทัด แสดงว่าเราสามารถเขียนให้ทำไมครับ ให้สั้นลงได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนให้สั้นลงทำอย่างไรเอ่ย ทำอย่างไรเอ่ย อ่ะ เราไปดูกัน เราเล่นซ้ำครับ ในกรณีนี้ ทีนี้เราตั้งค่าใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการลบนะครับ ให้กดค้างแล้วลากไปทิ้งนะครับ หลังจากนั้นเริ่มต้นใหม่นะ เมื่อสักครู่นี้เราทำซ้ำนะครับ ดังนั้นเราใช้คำสั่งลากกล่องเครื่องมือทำซ้ำขึ้นมาครับ อ่า ทำอะไรซ้ำครับ เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งซ้ำใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรอีกครับ เดินไปข้างหน้าซ้ำใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็เก็บน้ำหวาน เพิ่งทำแบบนี้ซ้ำสองครั้งใช่ไหมครับ ดังนั้นทำซ้ำให้ใส่ระบุตัวเลขไปด้วยว่ากี่ครั้งครับ ระบุตัวเลขไปด้วยว่า อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูใหม่ ระบุตัวเลขไปด้วยว่าสองครั้งนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูว่าผึ้งสามารถที่จะเดินทางไปเก็บน้ำผึ้งได้เหมือนครั้งแรกที่เราเขียนโปรแกรมแบบตามลำดับหรือไม่ เรากดเริ่มครับ อ่า เป็นอย่างไรบ้างครับ สามารถทำไมได้เอ่ย เราทำเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นแจ้งเลยว่าคุณเพิ่งเขียนได้สี่บรรทัดนะครับ แสดงว่าเราเขียนได้ทำไมลง สั้นลงนั่นเองนะครับ ถ้าหากนักเรียนมีวิธีที่สั้นกว่านี้ นักเรียนก็สามารถเล่นซ้ำได้ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าเราสามารถทำได้เพียงเท่านี้ โอเคแล้ว เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว อยากจะไปด่านต่อไป นักเรียนก็คลิกต่อไปเลยครับ อ่า เขาก็จะไปสู่ด่านที่สองนะครับ ให้นักเรียนทำต่อไปเรื่อยๆ แค่นี้เองครับ การเขียนโปรแกรมโดยใช้เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองครับ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน การเขียนโปรแกรมสนุกไหมครับ สนุกเนาะ นักเรียนสามารถที่จะไปฝึกฝนเขียนด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ลองไปทดลองเล่นดูนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเขียนคำสั่งนะครับ ให้วัตถุเนี่ยเดินตามหรือวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ตามที่เราต้องการได้หรือไม่นะครับ ถ้าหากนักเรียนเข้าใจแล้วนะ ครูมีกิจกรรมให้ทำ ก็คือให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ครูสอนนักเรียนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะครับ แล้วกิจกรรมของโรงเรียนคืออะไร ให้เปิดไปหน้า สี่สิบแปด ครับ แล้วดูแบบบันทึกการเขียนโปรแกรมบนเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กันนะครับ แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์จากที่เราได้เรียนรู้พร้อมๆกัน แล้วนักเรียนลองไปทดลองทำเองนะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือ มี iPad มีแท็บเล็ต หรือมีโน้ตบุ๊ก หรือมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นักเรียนสามารถที่จะทดลองได้ด้วยตัวเอง แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีสามารถที่จะดูตามคลิปของครู แล้วก็ตอบคำถามในหน้า สี่สิบแปด ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ห้องให้ชัดเจนและเรียบร้อย ถ่ายภาพให้ชัดเจน แล้วส่งมาในไลน์กลุ่ม ในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้เนื้อหาของครูมีเพียงเท่านี้ครับ ในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าหากนักเรียนต้องการจะออกไปข้างนอกนะ สวมหน้ากากอนามัยหรือพกพาเจลแอลกอฮอล์เอาไว้สำหรับล้างมือหรือทำความสะอาดร่างกายของนักเรียนนะครับ เวลานักเรียนอยู่ข้างนอกนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ